เก็บเห็ดพี่น้องเก็บเห็ด เห็ดคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง ขนาดหนาวหนาวเด้นี่ เห็ดเพิ่นก็ยังออกพอได้เก็บอีกอยู่ อืมเดี๋ยวก็สิมาตัดขาเอาเที่ยเดียว นะ เห็นเขาเจ้าตัด ไม้ตัดไหลเนาะช่วงนี้เขาเจ้าทำความสะอาด อืมเฮ้ยเพิ่นนี่ก็ดอกน้อยโพด แล้ว เอฟ ซี เพิ่นว่าอั่น อันคือเก็บดอกตูมแท้เพิ่นว่าคือบ่เก็บดอกอันบ่ให้ถ้าเก็บดอกบานๆว่าไทยเพิ่นบานๆจังเก็บเพิ่นว่า นี่เด้พามาเก็บแล้วพี่น้องจ๋า <laughs> อืม อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้า หิมะตกหิมะหนาวเห็ดมันก็ยังออกให้เก็บอยู่เด้นี่ อืม เก็บเห็ดตากฝน ป่าใหม่เด้อนี่พี่น้องบ่แม่นอันเก็บทุกๆอัน คลิปเอาลงเห็ดอันอัน ม่อนอบนี่ บ่ได้ป่าเก่าเด้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นออกแล้วเพิ่นสิบ่ออกอีกเข้าป่าใหม่เลยจ้ะนี่ อืม เข้าป่าใหม่เลยหาเก็บหม้องใหม่จ้ะไปเรื่อยๆ อืม เพิ่นสิบ่ออกเด้เพิ่นเอาเราเก็บแล้วปีหน้าพู้นล่ะเพิ่นจั่งสิออกอีกบัดนี้ นะ อืม หาเก็บพี่น้องจ้ะพู้นนะ โอ้บ่เป็นตาเอาดอกอันนี้มันเน่า อืม พู้นน่ะป่าใหม่เด้พี่น้องป่านี่ก็มาหมุนแต่เพิ่นอยู่ใกล้ทางเนาะ เสียงมันอยากดัง จ้ะ นะพี่น้องจ้ะ อืม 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 เดี๋ยวก็สิมาเก็บใส่ถุง เที่ยเดียวพี่น้อง อืม เพิ่นว่า เอฟ ซี เพิ่นนั่น คอมเมนต์มาคือว่าท่าไว้เป็นบานว่าซั่น <laughs> อันนี้บานแล้วนี่สุดบานแล้วพี่น้องบานกว่านี้ก็สิ เน่าแล้วบัดนี้ อืม บอกได้เอาได้ยังสิเอานี่ก็สิปล่อยเพิ่นไว้ซะไว้ เพิ่นกินซะ อืม อืม อืมป่านี่ผมบ่ได้มาจักเที่ยเดะป่าทางนี้ อืม อืมถ่ายสู่ เอฟ ซี นี่ดอก ขามันสิเป็นลักษณะนี้ล่ะพี่น้อง อืม ขายาวๆสิล่ะ อืม อืมเห็นบ่ ขายาวๆ อืม พู้นน่ะ ขายาวคักพู้นนะ อืม อืม กำลังพอดีเลยมาพ้อหมู่นี่ กำลังพอดีเลยป่าเนี่ยโอ้ย อืม เสียงรถ อืม หนทาง อืม บ่ได้เข้ามาจักเที่ยเนาะ อืม ไปแต่ทางอื่นเว้ย งามคักป่านี่อืม อืม ถ้าว่านสิเบิดเพิ่นก็ยังนี่ น่าเฮ็ดให้เพิ่นออกดีเนาะ อืม อืม อืมเห็นบ่พี่น้องอืม นอนอ่อนอยู่ดิ อืม ฝนตกลีนแซะแซะน้อง อืม เห็ดกำลังพอดีซ้ำนี่ เห็ดมอนอบ อืม มาป่านี่ยามใด อั่นเขาเจ้าก็ตัด มาพ้อแต่มื้อเพิ่นตัดไม้ เก็บพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็หิมะลงบ่ได้เก็บดอกพี่น้อง อืม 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 เบิดแล้วมั้ง อืม เหยียบมันเหยียบเพิ่นว่ามันเบิดแล้ว อืม โอ้ยมาทางนี้มันเห็น <laughs> ตัดขาก่อนบัดนี้พี่น้องจ้าตัดขาก่อนบัดนี้ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาว่าตัดขาสู่เบิ่งแหน่ว่าซั่นเพิ่นว่าหั่นเป็นจั่งใดว่าซั่นนี่ล่ะพี่น้องดอกตูมมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ ดอกตูมเพิ่นนี่นะอืม นี่ ดอกตูมเพิ่น คันเพิ่นดอกมันบานนี่แฮ่งสิยาวกว่านี้ขาเพิ่นน่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นว่าตัดให้เบิ่งแหน่อยากเห็นว่าซั่นนี่นะ อืม อันนี้เพิ่นเป็นดอกตูมขาเพิ่นเลยสั้นนี่นี่ นี่ ยังบ่ยาวอยู่ <laughs> อืม ขาเพิ่นสั้น <laughs> เพิ่นเป็นดอกตูมดอกนี่อยู่เทิงหน้าหนาวเนาะ ใหญ่ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วหน้าหนาวนะพี่น้อง นี่มันสิเป็นลักษณะนี้แหละจ้ะ เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นเนาะดอกเพิ่น จั่งซี้ล่ะจ้ะ อันขาเพิ่นอยากเหนียวพี่น้องจ้าเลยตัดออกหลาย ผู้มักกินเหนียวๆก็บ่เป็นหยัง ผู้ฟันดี <laughs> เพิ่นว่าตัดขาให้เบิ่งแหน่เป็นจั่งใดนี่ขาเพิ่นจั่งซี้ล่ะจ้ะอันนี้ดอกตูมเพิ่นจ้ะคันดอกบานขาแฮ่งสิยาวกว่านี้อันนี้ดอกเพิ่นตูม แกงใส่หน่อไม้นึ่งกินก็แซ่บพี่น้อง อืม กำลังพอดี อืม เก็บพี่น้องจ้าจักหน่อยก็บ่ได้เก็บแล้วโอ๊ย <laughs> จักหน่อยก็บ่ได้เก็บแล้วแหละจ้ะอืม หิมะลงอืม ได้หลายเติบ <laughs> ย่างมาอีกป่าหนึ่งพี่น้องจ้ะ อืม นี่แหละเพิ่นสิเป็นขาจั่งซี้ละยาวๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องโอ้ยข้อยละเหยียบเพิ่นเนาะนี่เนาะ อืม ขาเพิ่นสิเป็นยาวๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แต่ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเนาะ <laughs> คือบ่ท่าเก็บบานๆเพิ่นว่าดอกบานเป็นจั่งใดนี่แต่ดอกบานมันเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ้ะดอกบานเพิ่นน่ะ อืม แต่ยังนี่อันนี้ตั้งบานนี่ค่ะยังบ่เป็นเต็มที่พี่น้องจ้านี่ นี่บานจ้ะโอ้นี่ บานกำลังพอดีพี่น้องมันบานคักกว่านี้ก็ บ่แซ่บนี่แหละดอกเพิ่นเป็นลักษณะนี่แหละจ้ะ เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นเนาะ เพิ่นยังบ่ได้เบิ่งแต่คลิปที่แรกเนาะ เนี่ย ขาเพิ่นสิยาวสิล่ะพี่น้อง อืม ว่ามันเบิดแล้ว เก็บ เก็บแต่เห็ด <laughs> ออกจากเวียกมา เข้าป่าเห็ดเลยพี่น้อง ออกจากเวียกจากงานมาก็ออกเข้าป่าเห็ดเลย อืม เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง <laughs> ดอกบานเพิ่น หลายเติบพี่น้องจ้า มาป่านี่ก็ได้หลายเติบพี่น้องจ้า ตัดขาเพิ่น ตัดมือเดียว ตัดมือเดียว ไปฮอดบ้านยังไปซ่อมเอา อืม ดอกบานเป็นสิแหละจ้ะ เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นเนาะอืมถ่ายให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง พ่อเฮ็ดนี่ดอนนี่พี่น้องก็สิฟ้าวเก็บเขาเจ้าตัดไม้อยู่ใกล้ เสียงมันดังแหม อืมขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อืม เพราะว่าฟ้าวเก็บจ้ะเสียงดังอีหลีเด้ อืม เสียงดัง อืม แล้วก็สิพาไปเก็บป่าใหม่พี่น้อง ตอนนี้เสียงดัง พระเจ้าอั่น เฮ็ดอันนั้น ความสะอาด อืม นี่แต่ดอกงามๆพี่น้องดอกตุ่มๆพอดีพอดี อือ ขอเก็บฟ้าวอีหลีเด้อพี่น้องจ๋า เก็บกองไว้กองไว้อือซะ เป็นเงาเป็นเงาอยู่ กำลังพอดีแหม เปล่าเบียร์เด้อพี่น้องจ๋า <laughs> ได้ตั้งหลายพุ่นน่ะพี่น้อง ขุมทรัพย์พี่น้องโอ้ยมาพ้อเพิ่นบัดตอนบานพี่น้องจ๋า คือว่าน่ะเนาะก็สิเบิดยามแล้วคือว่าหั่นล่ะ อืม เก็บพี่น้องจ๋า เก็บเป้าเบียร์กันเด้อพี่น้อง นี่แต่เฮ็ดอันนี้ล่ะออก อุ้ยพี่น้องจ๋าอุปละ หนา หน่อบักใหญ่หนึ่งท่อหนายายเมลี่เลย อย่าเฝ้าเบื่อเด้อพี่น้องเก็บแต่เห็ดอันนี้แหละสู้เบิง ออกคักอีหลีนี่นะ อืม แล้วก็สิมาตัดขา เพิ่นออกเป็นจุ่มอยู่วันนี้มันขาสั่น ขาบ่ยาวก็ยังเพิ่นออกอยู่ในอันนั้นเด้นี่พี่น้อง อืม อืม เป็นจุ่มเป็นจุ่มกันอยู่ อุ้ยตะอ่อนซ้อน ออกมาแล้วก็สิมาตัดขาเอานี่ เป็นจุ่มเป็นจุ่มกันอยู่พี่น้องจ๋า อืมออกคักออกแน่เนาะ อันนี้เพิ่นมันก็ออกอยู่เป็นคัก เพิ่นบ่อัน มันสิเบิดยามแล้วเนาะพี่น้องจนสิเน่าแล้วเนาะอือ อือ อืม อืม ออกอยู่กลางเดินอีพ่ออีแม่ข่อย กระโพดกระโพ <laughs> อืม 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 ยังดีๆอยู่เลยพี่น้องจ๋า อืม นะ เก็บเพิ่นออกให้เก็บแล้วพี่น้อง โอ้ยปล่อยไปซะ ยังกัดเพิ่นแล้วนี่ อืม ยังดีๆอยู่ดินี่พี่น้องจ๋า เก็บอย่างเดียว ขาสั้นๆ เพิ่นออกอยู่เดินเนาะ โอ้หลายเติบพี่น้องจ้า โอ้ยมาพ้อเห็ดเหลียงอีกแล้วพี่น้อง ออกอยู่ใกล้กัน มันก็ ยังไม่ไหมอยู่ อ่อนอยู่พี่น้องจ้า เพิ่นก็หัวแต่สิออกเดะนะเห็ดเหลียงมัน เห็ดเหลียง อืม อ่อนๆอยู่ ฝนตกหัวตาเช้าพี่น้องจ๋าค่ะเลย มาย่างเลาะเบิ่งก่อนนะว่าซั่น บ่ได้ไปเฮ็ดงาน อืม พ้ออีหลีพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะหมุนเอา อืม อ่อนๆอยู่ในป่าสนนี่นี่พี่น้อง อืม อยู่ในป่าสน อืม อืม พุ่นน่ะพี่น้องแม่นเบิดเดะน่ะพุ่นน่ะ แม่นเบิด ใส่เห็ดกินแซ่บพี่น้องอืม อืมแม่นเบิดพุ่นน่ะพี่น้องจ้าพุ่นนะ แม่นไปพุ่นแล้วพี่น้องพุ่นน่ะใบตองมัน ปิดเพิ่นอยู่ <laughs> ต้องคอยลูบออก โอ้ย มุนเบิด เสียงรถ อีกแล้ว เก็บเห็ดพี่น้องจ้าอยู่เมืองไทยก็บ่เคยได้เก็บเห็ดป่านนี้จักเที่ยบ่ได้เก็บซ้ำละแม้อยู่ประเทศไทยน่ะพี่น้อง <laughs> บ่รู้จักฮอดป่าเห็ดบ่รู้จักฮอดดอกเห็ด <laughs> รู้จักแต่อยู่ในนั่นถ้วย <laughs> รู้จักแต่อยู่ในถ้วย ในป่าเพิ่นบ่ได้ไปเก็บจักเที่ยพุ่นน่ะพี่น้องแม่นเบิดพุ่นน่ะก็ต้องเข้าไปทางพุ่นน่ะเก็บได้นี่เนาะ อือ อ่อนๆอยู่พี่น้องจ๋า อ่อนๆกำลังพอดีเลยนี่นะ ออกใหม่ๆอยู่ พุ่นนะ เดี๋ยวข้ามไปเก็บปักทางพุ่นอืม มันอยู่ในกอไม้พุ่นนี่พี่น้องอยู่ในตอไม้กอไม้พุ่นนะ อืม อืม เก็บยากแน่จักหน่อยพี่น้องจ๋า อืมพุ่นนะ พุ่นนะฝนก็ตกอยู่ในเหอะพุ่น อยู่ในเหอะพี่น้องพุ่นนะ มันต้อนเพิ่นอ่อนแม่ก็สิหมุนเข้ามานะอืมไปเก็บฟังนั่นพี่น้องอืม พุ่นนะพี่น้องจ๋า โอ้ยอ่อนซ้อน อืม ออกใหม่ๆอยู่ <laughs> บ่ก็จังอันอันอันคลิปที่แล้วที่ว่าไปเก็บที่แล้วนี่พี่น้องเน่าซุมนั้นไปเรียกหาเอาเนาะแนวอยากได้เนาะ ก็สิอยากได้ไว้หลายๆพี่น้องบ่แม่นหยังดอกเพิ่นไปเก็บตาก พึ่งไว้ อันบ่เน่าแหมพึ่งข้าวเดี๋ยวก็แห้งคือกันกับเห็ด อันนั่นล่ะ เห็ดมนอบหั่นแหละ ข้าวเดียวเพิ่นก็แห้งแล้ว สิได้เอาไป ไปเมืองไทยบ่แม่นหยังดอกเอ้ยสู้ น้องกิน สู้หมู่สู้พวกกินตอนเขาเจ้าเฮ็ดเมืองนอกเนาะ เพิ่น ให้เพิ่นบอกเพิ่นซิมเบิ่ง <laughs> เอาหลายเที่ยแล้วล่ะ <laughs> อย่าฟ้าวรำคาญเด้อพี่น้องเอ้ย เขาก็เก็บแต่เห็ดนั่นแหละ จักหน่อยก็สิบ่ได้เก็บแล้ว ว่าหิมะกำลังเริ่มลงแล้วแม่พี่น้องสิลงแล้วนี่หิมะนี่ ลงเที่ยนึงแล้วล่ะน้อยๆมันก็สิ เบิ่ง คันลงหลายๆก็บ่มีแล้วบัดนี้ เห็ดมันหักย่างอ่างหญ้าหมู่นั่น โอ้ พุ่นน่ะหกคือหยังนี่พี่น้องจ๋าพุ่นนะในป่าเนี่ยต้นอีหยังบุนี่นี่เนี่ย อืม พุ่นนะ ฝนก็ตกลิ้น <laughs> ฝนก็ตกลิ้น ตกกระเจ็บมาเห็นหมองเพิ่นแล้ว อ่อนๆอยู่ อืม อืมเก็บใส่ถุงกันบัดพี่น้องจ้า อยู่ในป่ามาป่านี่ยามใดมีแต่เขาเจ้าตัดไม้เฮิมเฮิมอยู่ป่านี่นะพุ่นนะ เขาเจ้าก็ตัดไม้มาเด้อเพิ่นก็ตัดไม้ยามนั้นป่านี่ อืม เลาะมึงรอบๆนี่พุ่น มาเนี่ยก็เพิ่นก็ตัดไม้ยามนั้นอืม อืม ย่างนี่เพิ่น อืม พี่น้องจ้า อีกแล้วอืม เก็บ เก็บอย่างเดียว เหลือง ตัดขาเทียเดียวเก็บใส่ถุง <laughs> แม่นเบิดเด้พี่น้องสายยาวอาด ลาดไปพู้นนะแม่นเบิด <laughs> เก็บเห็ดตากฝนพี่น้องจ้าแล้วก็เศร้าตกแล้วก็ตกขึ้นมาอีก ตกบ่หยุดบ่หย่อนฝน อืม อืม เห็ดเหลืองหรือเห็ดสีส้ม <laughs> พู้นนะ งามงาม ทางในเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อืม อืมเสียดายอืม หายากแล้วเด้พี่น้องช่วงนี้บ่ค่อยมีแล้วล่ะแต่หากก็ยังพอให้เก็บได้เก็บอยู่จ้ะ หนาวก็มาแล้วอืม หิมะตก แต่ก็ยังมีพอได้เก็บอยู่จ้ะ แต่ละเห็ดเพิ่นสิออกของเดือนของเพิ่นเนาะเดือนเดือนเดือนของเห็ดอันนี้ เห็ดอันนั้นไปจั่งซี้เนาะ <laughs> เพิ่นพาเว้าดอกว่า <laughs> อืม ไปเก็บนำกลุ่มเพิ่นเพิ่นพาเว้า <laughs> พวกอัน ผู้เพิ่นพาไปเก็บนะนะไปเรียนเก็บเห็ดนำเพิ่นน่ะแต่โดนแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> ตั้งแต่ เรียนใหม่ๆพู้นน่ะเว้าใหม่ก็คือใหม่เนาะ <laughs> เว้าสู่ฟัง พี่น้องจ้า